สวัสดีค่ะมาค่ะจะตีห้าแล้วนะคะวันนี้น้องมะนาวก็ ตำส้มตำกินเองค่ะนี่ค่ะตำส้มตำกินเองนะคะและ ต้มก๋วยจั๊บกินเองค่ะซื้อมาทำกินเองและ ทำกินเองแล้วก็ขายเองนะคะ นี่นะคะน้องมะนาวก็ ขายของก่อนนะคะ ฝากติดตามน้องมะนาวด้วยนะคะช่อง แฟนเพจ YouTube นะคะ ช่องแฟนเพจ YouTube นะคะ ติดตามน้องมะนาวสุดสวยด้วยนะคะ นะคะขายของก่อนนะคะอุดหนุนน้องมะนาวด้วยนะคะน้องมะนาวซื้อมากินเองแล้วก็ขายเองค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ นี่นะคะเนี่ยค่ะ ก๋วยจั๊บนี่ค่ะ อันนี้ ก๋วยเส้นก๋วยจั๊บยวนนะคะตาผึ้งน้อยค่ะหนึ่งห่อห่อละสามสิบห้าบาทสามห่อหนึ่งร้อยบาทนะคะสามห่อหนึ่งร้อยบาทค่ะทุกๆคน พี่ๆป้าๆน้าๆค่ะนี่ค่ะ และก็ ก๋วยจั๊บชาดิฟนะคะเนี่ยค่ะก๋วยจั๊บชาดิฟที่น้องมะนาวนาวต้มอยู่นะคะหนึ่งห่อห่อละสามสิบห้าบาทสามห่อหนึ่งร้อยบาทนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะอิ่มพอดีนี่ค่ะถ้วยหนึ่งห่อหนึ่ง ที่น้องมะนาวต้มออกมานะคะเราจะใส่เครื่องแล้วแต่เรานะคะ เส้นขนมจีนอบแห้ง ตาผึ้งน้อยนะคะเนี่ยค่ะ นี่นะคะในอีกห่อหนึ่ง นี่ค่ะ เส้นขนมจีนอบแห้งนะคะตาผึ้งน้อยนะคะห่อหนึ่งห่อละสามสิบห้าบาทสามห่อหนึ่งร้อยบาทนะคะทุกๆคน นี่ค่ะ เรามากินกันเลยนะคะอุดหนุนน้องมะนาวด้วยนะคะทำกินเองค่ะ นี่ค่ะดูเส้นก๋วยจั๊บสิ เส้นเหนียวนุ่มมากเลยนะคะทุกๆคน นี่ค่ะ ปรุงเรียบร้อย มาชิม เส้นค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะอืมอร่อยมากเลยค่ะอืมนี่ค่ะอืมเส้นเหนียวนุ่มมากค่ะอ๋อน่ากินมากอร่อยค่ะอืมนี่นะคะส้มตำนี่ค่ะตำป่าของน้องมะนาวตำเองนะคะชอบเส้นขนมจีนนะคะเหนียวนุ่มมากเลยนะคะเหนียวนุ่มจริงๆกินนะคะนี่ค่ะเส้นคือแบบตำกินเองนะคะอืมห่อหนึ่งซื้อห่อหนึ่งสามสิบห้าบาทกินกินได้ทั้งบ้านจริงๆกินได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะอืมอร่อยมากค่ะอืมแซ่บหลายนี่ค่ะคำใหญ่ๆเลยค่ะเป็นจังไดล่ะนี่ค่ะอืมหอยก๋วยจั๊บมาเส้นค่ะอืมหมูยอค่ะอืมเส้นถูกใจมากเลยค่ะทุกคนเลยอร่อยค่ะอืม สนใจสินค้าเส้นก๋วยจั๊บชาดิฟสำเร็จรูปมีเครื่องด้วยนะคะและเส้นก๋วยจั๊บตาผึ้งน้อยค่ะห่อห่อหนึ่งห่อละสามสิบห้าบาทนะคะสามห่อหนึ่งร้อยบาทค่ะและเส้นขนมจีนอบแห้งตาผึ้งน้อยเส้นเหนียวนุ่มมากค่ะเนี่ยที่น้องมะนาวทำกินนะคะทำกินซื้อมาทำกินเองแล้วขายเองค่ะอร่อยมากแซ่บหลายขอบคุณนะคะฝากติดตามแฟนเพจหมวยลูกอีสานพากินพาเที่ยวแล้วก็ช่องยูทูบเบอร์นะคะหมวยลูกอีสานพากินพาเที่ยวค่ะและทาง Facebook นะคะทาง Facebook มีสอง Facebook นะคะและยูทูบเบอร์หมวยลูกอีสานพากินพาเที่ยว Facebook หมวยรินจันทร์นะคะค่ะฝากติดตามน้องมะนาวด้วยนะคะพี่ๆป้าๆนาๆขอบคุณนะคะเดี๋ยวน้องมะนาวจะทำคลิปใหม่มาให้ดูนะคะขอบคุณค่ะ